แน่นอนครับนี่คือลูกเล่นฮุกที่จะช่วยดึงดูดความสนใจของผู้ชมเคยคิดไหมว่าความเจ็บปวดในอดีตจะกลับมาทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของแม่ชี ผู้มีอดีตที่ต้องเผชิญหน้ากับความทรงจำที่เลวร้าย และปาฏิหาริย์จากหมาที่ช่วยชีวิตเธอในยามที่คาดไม่ถึงการให้อภัยจะนำพาเธอไปสู่การปลดปล่อย และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้หรือไม่ติดตามเรื่องราวที่จะทำให้คุณตกตะลึงและรู้สึกถึงพลังของการเยียวยา จากภายในประโยคนี้จะทำให้ผู้ชมรู้สึกอยากติดตามต่อและกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวิดีโอค่ารอดชีวิตปาฏิหาริย์เพราะหมาช่วยแม่ชีต้องเผชิญหน้าอดีตสามีใจร้ายแสงจันทร์เย็นเฉียบส่องลอดใบไม้ลมพัดกรูกราแหวกต้นไผ่เป็นทางกลิ่นดินชื้นลอย แต่ปลายจมูกแม่ชีมณีเธอหยุดเดินหัวใจเต้นแรง อย่างไม่มีสาเหตุเสียงฝีเท้าบางเบาตามหลังใบหูของหมาน้อยชื่อบุญ ก็ขยับมันหันกลับไปเห่าเบาๆแล้ว หยุดเหมือนเตือนอะไรบางอย่างแม่ชิมก้มลงลูบหัวมามือเธอสั่นทั้งที่อากาศไม่หนาวนักแผ่นหลังของเธอร้อน วูบวาบเหงื่อผุดขึ้นโดยไม่รู้ตัวภาพในอดีตแล่นกลับมาอย่างไม่ทันตั้งตัวเสียงชายคนหนึ่งดังขึ้นจากความมืดเสียงนั้นแหบพร่าแต่ยังจำได้แม่นจำฉันไม่ได้เหรอมณีเธอเงยหน้า อย่างช้าช้าแสงจันทร์ตกกระทบใบหน้าเขารอยแผลเป็นเดิมยังอยู่ดวงตาเขาแข็งกร้าวแต่มีแววเสียสติอดีต สามีของเธอยืนอยู่ตรงหน้าแม่ชีมณีถอยหลังเท้า เธอสะดุด รากไม้บุญกระโจนไปยืนขวางหน้าเห่าก้องกลางความเงียบของป่าเจ้าหมานี่ของเธอเหรอเขาถามเสียยงยอแต่ในมือเขามีดคมของมันสะท้อนแสงจันทร์แวววับแม่ชีมณี ไม่พูดอะไรดวงตาจ้องเขาแน่นิ่งใจของเธอกระหน่ำรัวกลิ่นเหือนเหือง และเลี่ยจากอดีตแผ่ซ่านในจินตนาการเขาก้าวเข้ามาอีกก้าวบุญคำรามลึกจากลำคอเสียงใบไม้ไหวเหนือหัวนกตื่นบินพรึบขึ้นพร้อมกันแม่ชีมณีรู้ทันที ว่าเขาไม่ได้มาแค่คุยมือของเธอกำลูกประคำแน่นบุญพุ่งเข้าใส่ทันที ที่ชายคนนั้นยกมีดเสียงปะทะกันดังลั่นแม่ชิมหลับตาในเสี้ยววินาทีกลิ่นเลือดคาวคละลุ้งในอากาศเสียยงร้องเจ็บปวดกระชากความเงียบแม่ชีลืมตาขึ้นเห็นบุญกัดเข้าที่แขนเขามีดหล่นลงกระทบหินเสียงดังแหลมชายคนนั้นถอยกรูดมือเลือดไหลไม่หยุดแม่ชิมไม่ลังเลเธอคว้ามีดจากอพื้นสายตาเธอเปลี่ยน ไปจากความกลัวเป็นความเด็ดขาดบรรยากาศ รอบตัวเย็นเยียบแต่ภายในร่างเธอเดือดพล่านเสียงลมหายใจตัวเองดัง ในหูทุกสิ่งรอบข้างเงียบงันเหลือ เพียงเสียงหัวใจบุญขู่เสียงต่ำยังยืนขวางอยู่ข้างหน้าเธอเธอก้าวออกมาจากเงาไม้มีดยกขึ้นสูงแววตาแน่วแน่เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว เธอจะไม่หนีอีกต่อไปต้องการ ให้ฉันเขียนต่อหรือไม่ชายคนนั้นจ้องหน้าเธอดวงตาสั่นระริก ด้วยความไม่เชื่อเขาถอย อีกก้าวลื่นล้มลงกับพื้นเปียกดินแม่ชิมก้าวเข้าใกล้เสียงใบไม้ใต้เท้า เธอบดดังกรอบแกบมือของเธอถือมีดแน่นแสงจันทร์จับคมโลหะเป็นประกายวาวบุญยืนหอบอยู่ข้างๆเลือดติดตามขน แต่มันยังจ้องเขาไม่กระพริบตาพร้อมพุ่งใส่ ได้ทุกเมื่อแม่ชิมมองคนตรงหน้ารอยฟกช้ำจากวันเก่าๆว่า กลับมาเสียงตบเสียงร้องเสียงขอชีวิต ทุกอย่างยังชัดเจนในหูเธอฉัน เคยกลัวนายเสียงเธอสั่นแต่แน่นแต่วันนี้ฉันไม่ใช่คนเดิมเธอก้าวไปอีกก้าวมีดในมือยังนิ่งชายคนนั้น พยายามลุกมือเขาสั่นข้อมือเต็มไปด้วยเลือดเขามองเธอเหมือนเห็นผีอย่าเข้ามามณีอย่าแม่ชีหยุดเธอไม่ต้องการฆ่าใครแม้เขาจะเคยทำร้าย เธอจนเกือบตายแม้ฝันร้าย ยังตามหลอกหลอนทุกคืนเธอหันไปมองบุญเจ้าหมาน้อยขยับเข้ามาใกล้มันช้าจมูกแตะขาเธอเบาๆเหมือนเตือนว่า เธอได้เลือกแล้วเสียงหอบของชายคนนั้นหนักหน่วงเขานั่งกอดตัวเองเหมือนคนไร้สติแม่ชีโยนมีดห่างออกไปเสียงโลหะกระทบพื้นดังก้องในความเงียบเธอพูดอีกครั้งเสียงนิ่ง และแน่นชีวิตฉันไม่อยู่ในกำมือใครอีกแล้ว จากนั้นเธอก็หันหลังให้เดินกลับเข้าไปในป่ามืดบุญเดินเคียงข้างดวงตาของมันยังระแวดระวังแต่หางเริ่มแกว่งช้าๆหัวใจแม่ชีกลับมาเต้นเป็นจังหวะปกติเสียงนกกลางคืนเริ่มร้องอีกครั้งกลิ่นใบไม้แห้งผสมกลิ่นดินอากาศเย็นแต่ในใจเธอสงบแม้เงาในอดีตยังไม่จางแต่เธอรู้เธอได้เดินผ่านมันมาแล้ว อยากให้ดำเนินต่อจากตรงนี้ หรือไม่แม่ชีมณีเดินไปข้างหน้าแต่ละก้าวหนักแน่นและมั่นคงไม่มีเสียงตามหลังไม่มีคำขู่ไม่มีเสียงร้องขอเพียงแต่ความเงียบสงัดและเสียงหายใจของเธอกับบุญแสงจันทร์เคลื่อนตัวต่ำลงเงาไม้ทอดยาวไปตามทางเดินเธอมองเห็นกุฏิไผ่ของตัวเองอยู่ลิบๆควันจากธูปเมื่อเย็นยังคุกรุ่นในอากาศเมื่อเข้าใกล้ประตูบุญหยุดยืน และหันไปมองทางเก่าดวงตามันจ้องแน่นิ่งเหมือนยังไม่วางใจแม่ชีเอื้อมมือลูบหัวมันปลายนิ้ว เธอสัมผัสขนสากอุ่น และเต็มไปด้วยพลังของสิ่งมีชีวิตสิ่งที่เธอเคยคิดว่าตัวเองไม่มีอีกแล้ว เธอเปิดประตูเบาเสียงบานไม้เสียดสีกับธรณี ภายในกุฏิเงียบสงบ รูปพระบนหิ้งยิ้มอ่อนโยนใจ เธอเต้นช้าลงเธอนั่งลงบนเสื่อหายใจ ยาวบุญนอนลงข้างๆวางหัวบนตักเธอมือของเธอวางบนหัวมันโดย ไม่รู้ตัวน้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนจมูกมันภาพเหตุการณ์เมื่อครู่ยังไม่จางหายใบหน้าของเขาดวงตาร่างกายที่เปื้อนเลือดเธอยังได้กลิ่นเลือดอยู่ปลายจมูกแต่มันไม่ทำให้เธอกลัวอีกต่อไปในความ เงียบนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเธอเสียงของตนเองในวัยสาวเสียงที่เคยขอให้ใครสักคนมาช่วยแต่วันนี้เธอช่วยตัวเอง และมีเพื่อนตัวหนึ่งช่วยชีวิต เธอไว้แม่ชีมณีหลับตาลงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างบานไม้ตกกระทบรูปประคำที่วางนิ่งบนตักเงาแห่งอดีต ยังอยู่แต่เธอไม่หลบหน้าอีกต่อไปเสียงลมหายใจของบุญดังสม่ำเสมอในความมืดเธอยิ้มออกมาเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความสุขแต่เพราะเธอรอดมาได้จริงๆ ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกไหมแม่ชีมณีลืมตาขึ้นช้าๆความเหนื่อยล้าฉายชัดในแววตาแต่แววตานั้นไม่อ่อนแออีกต่อไปมันเต็มไปด้วยความตั้งใจ และสันติจากภายในเธอลุกขึ้นจากเสื่อหยิบขันน้ำจากมุมห้องตักน้ำเย็นจากไหลรินลงมือล้างหน้าหยดน้ำกระทบผิวเย็นเฉียบทำให้รู้สึกมีชีวิต บุญเย้ามองเธอเหมือนกำลังถามว่าเราปลอดภัยแล้ว ใช่ไหมชีมณีพยักหน้าเบาๆปลอดภัยแล้วลูกเสียงเธอเบาจนแทบเป็นกระซิบเธอหยิบธูปสามดอกจุดไฟจากเทียนเล่มเล็กกลิ่นหอมของไม้จันทลอยคลุ้งพาใจเธอกลับเข้าสู่ ปัจจุบันเธอเจอพนมมือขึ้นเสียงในใจสงบนิ่งไม่มีคำขอไม่มีการวิงวอน มีเพียงคำขอบคุณขอบคุณที่ยังมีลมหายใจขอบคุณที่เจอหมาน้อยตัวหนึ่งขอบคุณที่เธอ กล้าหันกลับไปเผชิญหน้าอดีตแม้เธอจะสั่นแม้หัวใจจะเต้นไม่เป็นจังหวะเสียงฝีเท้า เบาๆดังขึ้นนอกกุฏิแม่ชีมณีชนะคูตั้งฟังลมหายใจกลั้นไว้บุญก็ลุกขึ้นหูตั้งเช่นกันเสียงฝีเท้าเหล่านั้นอยู่ที่หน้าประตูเงาเคลื่อนไหวในแสงจันทร์มือของเธอกำลูกประคำแน่นสายตาจ้องที่ประตูไม้บานเก่าเธอก้าวเข้าไปใกล้ช้าๆเสียงหัวใจดังก้องในหูนิ้วเธอแตะบานประตูผลักออกเบาๆสิ่งที่เธอเห็นคือต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกหรือไม่สิ่งที่เธอเห็นคือชายชราคนหนึ่งใบหน้าซูบเซียวใส่เสื้อผ้าหม่นเก่าเขายืนก้มหน้ามือถือไม้เท้าเก่าๆแสงจันทร์ส่องให้เห็นแววตาเศร้าลึกแม่ชีมองเขานิ่งหัวใจยังเต้นแรงขอค่าน้ำหน่อยเถอะโยมเสียงเขาแหบแห้งเหมือนคนไม่ได้พูดมานานเธอลังเลเพียงครู่แล้วพยักหน้าถอยหลังเปิดทางให้เขาบุญยังยืนข้างเธอไม่ขยับห่างชายชราก้าวเข้ามาช้ามองรอบกุฏิด้วยสายตานอบน้อมเขานั่งลงใกล้ประตูไม่ล่วงเกินแม่ชีวางขันน้ำไว้ข้างหน้าเขาเขายกดื่มช้าๆน้ำไหลเลอะคางแต่เขาไม่สนใจข้าลงมาหลายวันไม่มีอะไรตกถึงท้องน้ำเสียงเขาสั่นเบาและเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแม่ชิมยืนเงียบสายตาจับต้องใบหน้าเขามีบางอย่างในตัวชายคนนี้ที่ดูคุ้นแต่เธอนึกไม่ออกบุญเดินเข้าไปใกล้ดมที่ปลายเท้าชายชราแล้วเงยหน้ามองดวงตามัน นิ่งไม่มีท่าทีดูร้ายเหมือนเมื่อตอนเย็นโยมชื่ออะไรแม่ชีถามเสียงเรียบชายชราวางขันลงช้าๆเงยหน้าขึ้นช้ำชองตรงมาที่เธอชื่อชายเสียงเขานุ่มแต่ฟังดูห่างไกลหัวใจแม่ชิมชะงักอากาศในให้องค์เหมือนหนักขึ้นทันทีอะไรนะเทอามอีกครั้งชายชรายิ้มบางๆชายเดชชื่อเต็มของข้าแม่ชิมถอยไปก้าวหนึ่งมือเย็นเฉียบชื่อที่เธอไม่ได้ยินมาเกือบ20 ปีชื่อของพ่อเธอเองต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกหรือไม่แม่ชีมณียืนนิ่งลมหายใจเธอสะดุดเสียงหัวใจเต้นโครมครามในอกดวงตาเบิกกว้างไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ชายชราตรงหน้าผอมแก่โทรมจนแทบไม่เหลือเข้าเดิมแต่แววตานั้นเธอจำได้มันคือแววตาเดียวกับเมื่อครั้งเขาทิ้งเธอและแม่ไปพอคำคำนั้นหลุดจากปากโดยไม่รู้ตัวเสียงสั่นและเต็มไปด้วยความปวดร้าวชายชราขยับกายขึ้นช้าๆมองหน้าเธออีกครั้งมณีเหรอน้ำเสียงเขาเบาเหมือนกลัวคำตอบมือสั่นยกขึ้นจะจับเธอแต่เธอก้าวถอยห่างอีกครั้งความทรงจำในวัยเด็กหลังไหลเสียงทะเลาะเสียงร้องไห้ของแม่คืนที่เขาเดินออกจากบ้านพร้อมผู้หญิงคนใหม่ทิ้งเธอไว้ในความมืดเย็นชาและความกลัวเธอหลับตาแน่นพยายามดึงตัวเองกลับมากลิ่นไม้จันยังคงอบอวลเสียงหายใจของบุญยังอยู่ข้างเธอชายชารายังคงยืนอยู่ตรงนั้นเขาน้ำตาคลอสายตามน้ำมัว ด้วยความสำนึกผิดข้าไม่เคยคิดจะได้เจอเจ้าอีกเสียงเขาแตกพร่าน้ำตาไหลอาบแก้มเหี่ยวย่นแม่ชีมณีไม่พูดเธอเพียงมองเขาภายในใจเต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่มีคำใดหลุดออกมาบุญเดินเข้ามาใกล้มานั่งลงข้างเธอหันไปมองชายชราเหมือนกำลังตัดสินใจเธอเอง ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะยอมให้เขาอยู่หรือไล่ไปมณีมีลูกจะยกโทษให้พ่อได้ไหมคำถามนั้นตกอยู่กลางกุฏิเงียบเหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะแม่ชิมหลับตาลงอีกครั้งภาพแม่ผู้ล่วงลับลอยขึ้นในใจภาพรอยยิ้มที่เธอไม่เคยลืมภาพน้ำตาที่แม่เคยหลั่งเพราะผู้ชาย ตรงหน้าเธอลืมตาขึ้นแววตานิ่งแน่วเธอเอ่ยคำแรกด้วยเสียงที่ชัดเจนต้องการให้ฉันเขียนต่ออีก หรือไม่ข้ายกโทษให้เสียงเธอเบาแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำชายชราสะอึก น้ำตาไหลอาบแก้มมือเขาสั่นเทาพยายามพนมมือขึ้นว่า แต่ข้าไม่ลืมเธอกล่าวต่อดวงตาไม่ลับไปจากเขาไม่ลืมว่าแม่ต้องตายอย่างทุกข์ทรมานไม่ลืมว่าเด็กคนหนึ่งต้องโตขึ้นด้วยความกลัวและสับสนชายชรา นิ่งนานมือที่ยกค้างไว้สั่นไหวเขาค่อยๆนั่งลงอย่างคนหมดแรงเสียงลมหายใจของเขาหนักหน่วง ด้วยความเสียใจข้าไม่ได้มาเพื่อขออะไรเขาพูดเบาๆราวกับยอมรับทุกสิ่งแค่ข้าอยากเห็นหน้าเจ้าอีกครั้งก่อนตายแค่ข้ารู้ว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ข้าก็พอแล้วแม่ชีมณียืนนิ่งเธอไม่ได้ร้องไห้ไม่มีน้ำตามีเพียงความว่างเปล่าที่เยือกเย็น และสงบเธอก้าวไปหยิบผ้าขาวม้าเก่าเดินกลับมาวางไว้ข้างเขานอนที่นี่คืนนี้เถิดพรุ่งนี้เช้า ค่อยไปชายชรามองเธอด้วยสายตาไม่เชื่อเขาพยักหน้าชาๆดวงตาแดงก่ำขอบใจลูกเสียงของเขาแทบไม่หลุดออกมาแม่ชีเดินกลับไปยังเสื่อของตนบุญตามไปนอนแนบข้างลมกลางคืนเย็นลง อย่างช้าๆเสียงจิ้งหรีดเริ่มดังขึ้นอีกครั้งในป่าเธอเอนกายลงมองเพดานไม้ไผ่ เงาแสงจันทร์ทาบทะลงมาเงียบๆหัวใจเธอยังเต้นช้าแต่มั่นคงคืนนี้เธอไม่ฝันร้ายต้องการให้ฉันเขียนต่ออีก หรือไม่เสียงนก เริ่มร้องรับอรุณแสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านฝาไม้ไผ่แม่ชิมลืมตาขึ้นรู้สึกถึงความสงบที่แทบไม่คุ้นเคยเธอลุกขึ้นช้าๆเดินไปเปิดหน้าต่างลมหายใจแรกของเช้าวันใหม่เย็นสดชื่น และเต็มไปด้วยกลิ่นดินเปียกเธอหันไปมองชายชราที่ยังนอนอยู่ ผ้าขาวมาห่มกายเขาไว้บางๆร่างนั้นเล็กลงอย่างเห็น ได้ชัดเหมือนเวลาทั้งชีวิต ได้ไหลออกไปในคืนเดียวบุญนั่งอยู่ไกลๆ เขามามองแม่ชีแล้วยื่นหน้าไปดมมือชายชราเงียบ ไม่มีเสียงขู่ไม่มีการถอยหนีแค่เฝ้า อยู่เงียบๆแม่ชีเดินไปใกล้คุกเข่าลงข้างตัว เขาเธอยื่นมือแตะแขนเบาๆพ่อเธอเรียกเสียงเบาชายชราไม่ขยับริมฝีปากคลี่ยิ้มจางๆค้างอยู่ดวงตาหลับสนิทลมหายใจ ไม่มีอีกแล้วแม่ชีนั่งนิ่งหัวใจเธอชาวูบมือแตะอกซ้ายตัวเองรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ขยายกว้างแต่แปลกไม่มีความเกลียดไม่มีความโกรธมีเพียงความสงสารสงสารคนที่จากไปโดยแบกน้ำหนักบาปตลอดชีวิต และสงสารตัวเองที่ไม่ได้พูดคำสุดท้ายให้เร็วกว่านี้ แต่ก็ยังดีที่เข้ามาถึงก่อนจะสายเกินไปบุญเนียมือเธอเบาๆเธอก้มลงลูบหัวมันเราจะจัดงาน ให้เขาเสียงเธอนุ่มแน่นไม่สั่นไหวเธอลุก ขึ้นหยิบผ้าขาวคลุมร่างเขาไว้อย่างเงียบงันสายตายังคงนิ่งเรียบ และเปี่ยมด้วยเมตตาแม้เขาจะเคยเป็นปีศาจในอดีตแต่สุดท้ายเขาก็เป็นแค่คนแก่คนหนึ่งที่เดินกลับมาขออภัยก่อนลมหายใจสุดท้าย จะหมดไปต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกไหมแม่ชีมณีเดินออกจากกุฏิเท้าเปล่า สัมผัสพื้นดินเย็นชื้นหมอกบางคลุมทั่วบริเวณวัดเสียงระฆังยามเช้าดังแผ่วจากศาลาหลังเขา เธอก้มลงเก็บดอกไม้ริมทางดอกเข็มสีแดงดอกภูเขากลีบยังมีหยดน้ำค้างเกาะพราวเธอรวมใส่พานไม้ไผ่เล็กๆ อย่างตั้งใจบุญเดินตามข้างเธอเงียบๆมันดูสงบต่างจากคืนก่อนแต่สายตายัง สังเกตทุกอย่างรอบตัวเหมือนยังคงปกป้องเธอแม้ไม่มีภัยให้เห็นแม่ชีจัดเตรียมที่วางร่างชายชราผ้าขาวคลุมร่างไว้เรียบร้อยเธอจุดธูปสาม ดอกตั้งขันน้ำไว้ข้างๆและนั่งลงพนมมือแผ่เมตตาขอให้วิญญาณของท่านไปสู่สุคติหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งที่สร้างให้ผู้อื่น และที่ท่านนำแบกไว้เองน้ำเสียงเธอนิ่งไม่มีการสั่นไม่มีเสียงสะอื้นเธอรู้แล้วว่าการให้อภัยไม่ใช่การลืมแต่คือการปลดปล่อยตนเองเสียงฝีเท้าเบาๆดังใกล้ศาลาพระลูกวัดวัยกลางคนเดินเข้ามาท่านก้มศีรษะให้แม่ชีดวงตาเต็มไปด้วยคำถามโยมผู้เฒ่าเป็นใครหรือแม่ชีแม่ชิมหันไปแสงแดดเช้าทาบเงาบนใบหน้าเธอเธอยิ้มบางๆอดีตที่กลับมาทักทายพระนิ่งไปไม่สักถามอีกเพียงเดินไปนั่งลงร่วมภาวนาเงียบๆข้างศพสายวันนั้นข่าวกามาของชายชรากระจายไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านบางคนจำหน้าเขาได้บางคนไม่รู้จักเลยแต่เมื่อรู้ว่าเขาจบชีวิตในร่มเงาวัดก็ร่วมส่งด้วยความเมตตาหญิงชราข้างวัดเดินมาถามแม่ชีใช่ญาติแม่ชีหรือเปล่าจะดูคุ้นๆเธอยิ้มและตอบว่าเขาคือคนที่ทำให้ข้าเข้าใจการปล่อยวางศพของชายชราถูกจัดพิธีเรียบง่ายไม้ฟืนกองไว้หน้าป่าพระสวดมนต์อย่างสงบแม่ชิมนั่งพับเพียบอยู่ไม่ไกลมือยังถือประคำแน่นเสียงไฟเริ่มลามตามท่อนไม้กลิ่นควันแผ่ขึ้นสู่ฟ้าแสงไฟสะท้อนแววตาเธอแต่มันไม่ใช่แววตาแห่งความแค้นอีกต่อไปมันคือแววตาของคนที่ได้ข้ามพ้นแล้วข้ามจากอดีตที่เคย เจ็บปวดข้ามจากความกลัวที่เคยกัดกินใจและข้ามจากความเกลียดที่เคยรุนแรงไม่แพ้ไฟตรงหน้าหลังพิธีแม่ชีกลับมากูบุญวิงวินหน้าแล้วนั่งรอที่บันไดไม้เธอก้มลงลูบหัวมันเบาๆเจ้ารู้ไหมถ้าไม่มีเจ้าข้าคงหนีไปตลอดชีวิตบุญเห่าตอบเบาๆหางกระดิกช้าๆเหมือนเข้าใจคืนนั้นแม่ชีจุดเทียนบูชาพระในแสงเทียนริบรี่เธอหยิบกระดาษกับปากกาเขียนข้อความลงไปช้าๆถึงผู้เป็นพ่อข้าให้อภัยแม้ไม่มีวันลืมแต่ข้าจะไม่ให้อดีตล่ามหัวใจอีกต่อไปขอให้ท่านไปดีและไม่ต้องหวนกลับมาในรูปแบบความทุกข์อีกเถอะม้วนกระดาษวางไว้ใต้หมอนเธอไม่ได้เขียนเพื่อให้ใครอ่านแต่เพื่อให้ใจเธอได้วางลงสักทีเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเทียนไหวสั่นก่อนดับลงความมืดปกคลุมห้องอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวในเงามืดนั้นอีกต่อไปต้องการให้ฉันดำเนินเรื่องต่ออีกไหมเช้าวันถัดมาเสียงนกกลางเขนร้องรับแสงแดดอ่อนแม่ชิมลุกขึ้นมานั่งอย่างสงบนิ่งจิตใจเธอโล่งเหมือนเพิ่งวางหินหนักออกจากอกเธอกวาดลานวัดด้วยไม้กวาดทางมะพร้าวใบไม้ปลิวไปตามแรงมือแสงแดดส่องลอดผ่านต้นโพตกกระทบใบหน้าเธอเป็นประกายอ่อนชาว บ้านเริ่มเข้าวัดบางคนยกข้าวของมาทำบุญบางคนเข้ามาถามไถ่เรื่องชายชราที่เพิ่งจากไปแต่แม่ชีก็เพียงยิ้มและตอบสั้นๆเขา คือผู้ที่เคยพลัดหลงและได้พบทางไม่มีใครถามต่อเพราะทุกคนเห็นได้จากแววตาเธอว่าไม่ใช่เรื่องของความเศร้าหรือความโกรธอีกต่อไปเย็นวันนั้นฝนโปรยบางๆจากฟ้ากลิ่นดินลอยขึ้นแต่จมูกแม่ชีนั่งพิงเสาไม้ในกุฏิฟังเสียงน้ำหนักจากชายคาบุนอนขดอยู่ข้างเธอหายใจสม่ำเสมอมันดูผ่อนคลายกว่าทุกวันเหมือนมันเองก็ได้ปลดปล่อยจากความระแวงเธอหยิบลูกประคำขึ้นมาถือไว้นิ้วไล่ไปตามเม็ดไม้แต่ละเม็ดใจจดจ่ออยู่กับบทสวดในใจเสียงภายในเงียบสนิทมีเพียงความว่างอย่างเบาสบายแต่แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นจากทางเดินลูกรังหน้ากุฏิเธอลืมตาขึ้นเงาหนึ่งปรากฏใต้ชายคาเปียกฝน จนโชคเป็นหญิงวัยกลางคนใบหน้าดูเคยผ่านเรื่องหนักหนามือข้างหนึ่งจับแขนลูกสาวตัวเล็กไว้แน่นดวงตาทั้งสองมองแม่ชีอย่างลังเลแม่ชีลุกขึ้นเดินออกไปต้อนรับโยมมาทำบุญ หรือเปล่าหญิงคนนั้นพนมมือไหว้อย่างสุภาพเสียงเธอเบา และสั่นข้ามาเพราะอยากขออยู่ที่นี่สักพักข้าไม่มีที่ไปแล้วผัวข้าตีข้าเกือบขาข้าไม่มีลูกข้าคงไม่รอดมาแม่ชีมองตาเธอภาพอดีตแล่นกลับมาในหัวเธอเห็นเงาของตัวเองในหญิงคนนั้นแววตาเจ็บปวดร่างกายสั่นด้วยความหวาดกลัวเธอพยักหน้าเปิดประตูกุฏิเข้ามาเถิดโยมปลอดภัยแล้ว หญิงคนนั้นทรุดลงร้องไห้ขณะที่เด็กน้อยกอดขาแม่ชีแน่นบุญเดินเข้าไปดมหญิงน้อยมันเห่าครั้งหนึ่งแล้ว เดินไปนอนข้างสร้างเสือเงียบๆเหมือนยืนยันให้ทุกคนรู้ว่าที่นี่ปลอดภัยจริงแม่ชีจัดมุมหนึ่ง ให้ทั้งสองคนพักเธอแบ่งข้าวแบ่งน้ำอุ่น ไม่มีคำถามถึงอดีตมีเพียงความเงียบที่บำบัดใจคนเจ็บได้ดีกว่าถ้อยคำใด หลังมื้อเย็นเธอนั่งภาวนาอยู่หน้าเทียนหญิงคนนั้นนั่งข้างๆเสียงลูกสาวหลับสนิทลมหายใจเบาๆดังชัดในความเงียบแม่ชีเคยเจอแบบข้าหรือหญิงถามเสียงแผ่วแม่ชิมหลับตาแน่นก่อนลืมขึ้นข้าเคยแต่ข้าไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไปแล้วคำนั้นลอยในอากาศเหมือนแรงสั่นสะเทือนเล็กๆ ที่ไหลไปสู่ใจอีกคนหญิงคนนั้นพยักหน้าหยาดน้ำตาค่อยๆไหล แต่สายตาเริ่มนิ่งขึ้นข้าจะไม่เป็นเหยื่ออีกต่อไปเช่นกันแม่ชียิ้มบางๆ ไม่พูดอะไรอีก เพราะเธอรู้ว่าหญิงคนนี้เริ่มเดินเส้นทางของตนเองแล้ว ต้องการให้ฉันเขียนบทสรุปของเรื่องนี้ หรือไม่ในเช้าวันหนึ่งแสงแดดสดใส สะท้อนผ่านยอดไม้เสียงนกร้องเริ่มดังขึ้นในต้นโพหน้าอุโบสถแม่ชิมยืนอยู่ริมระเบียงกุฏิสายตาของเธอมองไปยังฟ้ากว้างที่ไร้เมฆหญิง และเด็กที่มาขออยู่ในวัดได้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่เด็กน้อยวิ่งเล่นข้างๆบุญมันเห่า ตอบสนุกสนานขณะที่แม่ชี เดินไปใกล้ท่ามกลางสายลมอ่อนในคืนที่ฝนตกพรำๆหญิงคนนั้น ได้นั่งพูดคุยกับแม่ชีเธอเล่าถึงความฝัน ที่เคยหลุดลอยไปจากตัว และตอนนี้ที่เธอเริ่มกล้าที่จะเดินไปข้างหน้าแม้จะยังมีความกลัวอยู่บ้างแต่การได้อยู่ที่นี่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยแม่ชิมยิ้มบางๆความกลัวมันจะหายไปเมื่อเราไม่วิ่งหนีมันอีกต่อไปเธอกล่าว ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นเวลาผ่าน ไปผู้คนในหมู่บ้านเริ่มรู้จักหญิงคนนั้นมากขึ้นและหญิงนั้น ก็เริ่มยิ้มได้อีกครั้งยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวังเธอไม่กลัวอดีตของตัว เองอีกแล้วแม่ชิมยังคงดำเนินชีวิตในวัดของเธอพร้อมกับบุญที่ไม่เคยห่างจากข้างกายเวลาผ่านไปเงียบๆและสงบเธอเรียนรู้ว่าการให้อภัยไม่ใช่แค่การลืมแต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการในใจ และทำให้ใจเป็นอิสระจากทุกข์ที่เคยตามหลอนเธอได้เห็นแล้วว่าทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้แม้ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด และเมื่อหัวใจเรียนรู้การให้อภัยมันก็สามารถฟื้นฟูและปลดปล่อยทั้งตัวเอง และคนอื่นคืนหนึ่งเธอนั่งบนเสื่อพนมมือภาวนา และในใจของเธอไม่เคยมีความทุกข์อีกแล้วเพียงแต่มี แสงแห่งความเมตตาและความสงบที่ค่อยๆส่อง สว่างให้โลกนี้ในที่สุดแม่ชิมได้เรียนรู้ว่าไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับอดีตที่เจ็บปวดแค่ไหนการเลือกที่จะเดินต่อไป ด้วยใจที่เปิดกว้างสามารถนำพาให้คนทุกคนพบกับการเยียวยา และความสงบสุขภายในใจอย่างแท้จริงสิ้นสุดแล้ว เรื่องราวของหญิง ผู้เคยสูญเสียแต่ค้นพบการเริ่มต้นใหม่ในสถานที่ที่เงียบสงบและในใจที่ปลดปล่อยจากความเจ็บปวดในที่สุดเธอได้ เรียนรู้ว่าชีวิตใหม่เริ่มต้นได้ทุกวันแค่เลือกที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยความเมตตาและความเข้าใจจบ